สวัสดีครับผม Mor-A แพทย์แผนไทยครับวันนี้ผมก็จะมาไลฟ์ในหัวข้อเสียงดังในหูมีความดันโลหิตสูงต้องทำอย่างไรนะครับในเรื่องของโรคเสียงดังในหูเป็นโรคที่สร้างความรำคาญให้กับพวกเราเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็จากสถิติก็พบว่าประมาณ1ใน4นะฮะ ของประชากรนะครับอาจจะ คลาดเคลื่อนบ้างนะครับแต่ว่าที่ ผมอ่านจะเจอมานะครับก็ประมาณ1ใน4นะจะสังเกตว่าเสียงดังในหูนะครับเป็นโรคที่ หลายๆท่านหรือคนรอบตัวเราเป็นแต่อาจจะยังไม่พูดถึงกันแค่นั้นเองนะครับเวลาเป็นแล้วนะครับมันไม่ได้เสียงดังในหูนะฮะคนไข้เล่าให้ฟังว่ามันเป็นเสียงดังในหัวที่อยู่ในสมองนะฮะใน ภาษาอังกฤษนะฮะก็จะใช้ว่า ringing in the ear ก็คือเสียงดังในหูหรือ ringing in the brain หมายถึงว่าเสียงนั้นมันดังอยู่ในสมองนะครับมันสร้างความรำคาญนะฮะในทางการแพทย์แผนปัจจุบันนี้ยังไม่มี ยารักษาแน่นอนนะครับรวมถึง การแพทย์ตะวันตกทั้งหมดเลยนะครับยัง ไม่รู้จักวิธีรักษาแต่ผมเองนะครับก็ยอมรับว่านะฮะมีความเชี่ยวชาญชำนาญในการรักษาโรคเสียงดังในหูนะฮะคนไข้ที่รักษาอยู่ ที่ผ่านมาที่หายจากเสียงดังในหูและกำลังที่รักษาอยู่นะครับจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ยากเลยนะครับถ้าเรารู้ความลับแล้วนะครับว่าเสียงดังในหูเนี้ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรมันสัมพันธ์อย่างไรแล้วเราก็ไปแก้ที่ต้นเหตุนะครับมันก็สามารถหายได้แล้วหลายๆท่านเลยนะครับที่มารักษากับผมนะผมค่อนข้างจะเคี่ยวเข็นในเรื่องการอยู่การกินการดูแลตัวเองนะครับ นะโดยส่วนใหญ่บางที20 วัน 40 วันเดือนหนึ่ง2 เดือนเห็นผลชัดเจนทุกคนแล้วอยู่ที่ว่าเราต่างหากที่จะตั้งใจรักษาแค่ไหนเองนะครับในไลฟ์นี้ผมก็จะมาพูดถึงนะฮะเรื่องว่าเสียงดังในหูมันปีเกี่ยวข้องกับโรคความดันโลหิตสูงได้อย่างไรนะฮะโรคความดันโลหิตสูงในทางการแพทย์ก็บอกว่าต้องทานยาตลอดชีวิตนะฮะแต่สำหรับผมแล้วนะครับถ้าเราไปแก้ที่ต้นเหตุนะครับวันหนึ่งเราสามารถลดยา ไขมันยาพวกไขมันความดันลงแล้วเราไม่จำเป็นต้องกินตลอดชีวิตได้นะครับถ้าเรารู้กลไกชีวเคมีในร่างกายของเราแล้วก็ปรับตัวนะฮะเสียงดังในหูมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรและมันสัมพันธ์กับโรคความดันโลหิตสูงเราได้อย่างไรนะครับนะ ตัว จากประสบการณ์ของผมที่รักษามานะครับแล้วก็มี ดูจากค่าแลบค่าเลือดของคนไข้นะครับก็จะพบว่าเสียงดังในหูทุกท่านเลยโดยส่วนใหญ่นะครับมักจะมีภาวะไขมันในเลือดค่อนข้างจะสูงแล้วเลือดค่อนข้างจางเป็นเวลานานติดต่อกันนะครับไขมันสูงแล้วก็เลือดจางเป็นเวลานานติดต่อกันนะถ้าเราได้พูดได้ย้อนซักประวัติอย่างละเอียดนะครับเราก็จะได้พบว่าการอยู่การกินของคนไข้ ที่เป็นเสียงดังในหูนั้นนะครับมีพฤติกรรมที่สอดคล้องกันกับภาวะที่ทำให้เลือดของตัวเองนั้นมีภาวะไขมันสูงเลือดจางนะครับ จากไขมันสูงเลือดจางนี้นะครับมันส่งผลยังไงต่อนะถ้ามันเกิดขึ้นติดต่อกันเป็นเวลานานเมื่อไหร่ที่ไขมันสูงเลือดจางเป็นเวลานานติดต่อกันนะครับมันจะทำให้ภูมิในร่างกายของเราเริ่มทำงานผิดเพี้ยนผิดปกติผิดเพี้ยนขึ้นมาภูมิในร่างกายของเรามีหน้าที่กำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในร่างกายของเราแต่ว่าเมื่อไหร่ที่ภูมิเราเริ่มทำงานผิดเพี้ยนภูมิในร่างกายของเราจะเริ่มทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของตัวเองเกิดภูมิเพี้ยนขึ้นมาภาวะนี้ผมจะเรียกว่าภาวะร่างกายที่เสียสมดุลหรือภาวะที่มีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์โรคพุ่มพวงนะถ้า มันมีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์นะครับมันก็จะทำลายตามข้อ กระดูกของเราเราจะปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวเลยนะครับแล้ว ถ้าเกิดที่ผิวหนังเป็นโรคพุ่มพวงนะฮะมันก็จะทำให้ผิวหนังเราอักเสบเป็นผื่นคันนะครับเป็น มีโรคพุ่มพวงแทรกเข้ามานะครับถ้าเกิดหนังศีรษะของเรา มัน อักเสบนะครับ หนังศีรษะก็เป็นตุ่มได้เป็นผมก็จะร่วงได้นะครับแล้ว ภาวะการอักเสบภายในร่างกายของเรานี้นะครับเรา จะสังเกตได้อย่างไรนะครับสิ่งที่เราจะสังเกตก็คือว่าพอมีการอักเสบภายในร่างกายของเราเกิดความร้อนในร่างกายของเราขึ้นมาสิ่งที่ร่างกายของเราจะทำก็คือร่างกายของเราจะให้เราดื่มน้ำเข้าไปเยอะดื่มน้ำเข้าไปเพื่อดูดซับความร้อนแล้วก็ฉี่ออกดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อยดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อยนะครับมันจะเกิดความร้อนในร่างกายของเราเกิดการอักเสบทั่วร่างกายของเรานะฮะ เราเองจะกระหายน้ำบ่อยร้อนในกระหายน้ำบ่อยนะครับ นะดื่มน้ำบางทีเราดื่มน้ำไม่ค่อยพอเพียงพอมันจะเกิดแผลในปากเราแผลในปากแล้วก็จะกระหายน้ำตลอดเวลาเลยนะครับแล้ว ยิ่งช่วงไหนที่เราดื่มน้ำไม่พอเราพักผ่อนไม่พอแผลร้อนในจะเกิดขึ้นประจำเป็นประจำประจำเลยนะแสดงว่ามันมีการอักเสบภายในร่างกายของเรานะครับพอปากเราเป็นแผลนะพริกขิงข่าตะไคร้เราจะทานไม่ได้พริกขิงข่าตะไคร้จะทำได้สมุนไพรที่เคย ทานมีฤทธิ์ร้อนนะครับเราก็จะทานไม่ได้เพราะข้างในมันอักเสบตลอดเวลานะครับนะฮะเมื่อ เรา น้ำที่เราดื่มเข้าไปนะจะดูดซับความร้อนก็ฉี่ออกนะครับน้ำจะไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่เราไม่ค่อยเพียงพอนะน้ำไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่เราไม่เพียงพอมันจะเกิดอาการท้องผูกนะท้องผูกเรื้อรังมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆพร้อมกับตัวเราจะรุมๆร้อนๆเหมือนจะเป็นไข้เพราะเกิดการอักเสบนะครับท้องจะผูกไปนานๆเป็นอะไรล่ะคุณหมอก็เป็นริดสีดวงทวารค่อยๆก่อตัวขึ้นมาตามระบบกลไกของร่างกายที่มันค่อยๆโทรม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 ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือ ในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นที่จะเกิดจากไขมันสูงเลือดจางนะแล้วมันไปเกี่ยวข้องอะไรกับคุณหมอกับเสียงดังในหูของเรานะจากแค่ไขมันสูงเลือดจางนะเริ่มต้นแค่นี้เองนะภูมิในร่างกายทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของตัวเองเกิดการเสียภายในร่างกายของเรานะในโรคของเสียงดังในหูโครงสร้างหูโครงสร้างการได้ยินของหูของเรานั้นก็คือประกอบด้วยเซลล์กระดูกที่เป็นเซลล์กระดูก ส่วนประกอบของหูแต่ละชิ้นเล็กๆชิ้นน้อยนะครับโครงสร้างของหูของเราเป็นเซลล์กระดูกนะชื่อว่าเซลล์ก็ต้องมีอะไรมีหลอดเลือดเข้าไปเลี้ยงนะครับมี เซลล์กระดูกก็ต้องรับอาหารนะรับวิตามินเกลือแร่รับอากาศนะแล้วมีหลอดเลือดเข้าไปเลี้ยงเหมือนกันนะฮะแม้กระทั่งตัวเซลล์ประสาทนะโรคเสียงดังหูเราจะพบบ่อยๆว่าคุณหมอว่าเป็นโรคเซลล์ โรคเส้นประสาทหูเสื่อมนะแต่จริงๆในเวลารักษาจริงมันไม่ได้เสื่อมนะเพียงไม่ได้เสื่อมแต่มันเกิดการอักเสบภายในแค่นั้นเองอักเสบเรื้อรังภายในแล้วทำให้มันทำงานผิดเพี้ยนนะครับตัวหลอดเลือดนะครับที่ไปเลี้ยงนะฮะมันก็มีอะไรนะครับมันก็เกิดการอักเสบได้แม้ทั้งเซลล์ประสาทนะ ของในส่วนหูของเรามันก็เกิดอาการอักเสบนะแม้กระทั่งตัวในสมองของเราเซลล์สมองที่เป็นส่วนควบคุมมันก็เกิดการอักเสบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะเมื่อไหร่ที่ เราไขมันสูงเลือดจางนะมีการอักเสบภายในเรื้อรังตัวโครงสร้างหูของเราก็เกิดการอักเสบเหมือนกันมันก็เลยทำให้ตัว ระบบการได้ยินของเรานั้นมีผิดเพี้ยนนะครับก็เกิดเสียงดังขึ้นมาเสียงดังเสียงดังขึ้นมาตลอดเวลาเลยการที่เกิดเสียงดังนั้นนะครับมันเป็นภาวะที่ ร่างกายของเราเตือนเราเป็นเซ็นเซอร์เตือนเราอย่างหนึ่งนะครับว่าระบบภายในของเราระบบโครงสร้างหูของเรานั้นจะเริ่มมีปัญหาแล้วนะฮะ หลายท่านเลยนะครับนะที่ผมจะเจอแล้วก็เจอ ในข้อคนไข้จริงก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มีเนื้องอกในสมองนะครับเนื้องอกในสมองเกิดขึ้นมาผมรักษาทุกโรคแม้กระทั่งเนื้องอกในสมองก็ต้องผ่าตัดผมก็รักษาคนไข้ที่มีภาวะเนื้องอกมาจะมีเสียงดังหูทุกคนแล้วเสียงดังในหูไปนานเข้านานเข้าก็เกิดเนื้องอกในสมองได้เช่นเดียวกันนะครับอย่านึกว่าเราเสียงดังในหูแล้วจะปล่อยปละละเลยไม่สนใจตัวเองนะครับในวันหนึ่ง นะจะเร็วจะช้ามันก็เกิดเป็นมีโอกาสที่จะเกิดเป็นเนื้องอกในสมองได้เช่นเดียวกันนะครับมันก็เลยเกิดขึ้นมานะฮะ เราจะรู้นะครับว่ามาจากไขมันสูงและจางเรื้อรังติดต่อกันร่างกายเกิดการอักเสบแล้วปัจจัยอะไรล่ะคุณหมอปัจจัยเร่งล่ะนะปัจจัยเร่งที่ทำให้การอักเสบภายในเรื้อรังของเราเนี้ยมันทวีความรุนแรงต่อไปเรื่อยๆก็คืออะไรบ้างครับก็คืออาหารแสลงนั่นเองอาหารแสลงนะครับ หลายท่านนะครับมาฟังไลฟ์ Mor-A ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะฮะจะไม่ค่อยชอบฟังหรอกเพราะว่าอะไร Mor-A ขัดใจ Mor-A ขัดใจอะไรที่เราชอบกินก็หาว่าเป็นของแสลงนะผมอยากจะบอกนะครับว่าอาหารแสลงนะครับเป็นกฎธรรมชาติไม่ใช่ Mor-A และครูบาอาจารย์แพทย์แผนไทยนะครับเป็นคนกำหนดขึ้นอาหารแสลงเป็นกฎธรรมชาติคุณจะรู้ไม่รู้ก็ตามนะของดีอาหารแสลงนั้นดีมีประโยชน์ในทางโภชนาการผมก็ไม่เถียงผู้รู้บอกว่าดีดีดีผมก็ไม่เถียงแต่สิ่งที่ผมบอกว่ามันเป็นอาหารแสลงอย่างเช่นปลาร้าปลาเจ้าผักดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารทะเลเครื่องในไข่เห็ดเป็นต้นอันนี้จัดเป็นอาหารแสลงเราทานเข้าไปร่างกายมันจะอักเสบส่วนดีมันก็มีส่วนมันไปเรื่องการอักเสบในร่างกายของเราก็มีเช่นเดียวกันนะ Mor-A ไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นครูบาอาจารย์ไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นแต่เป็นกฎธรรมชาติอยากจะให้รู้ไว้ทำความเข้าใจในการตรงนี้นะครับว่านะและก็พฤติกรรมที่คนไข้มารักษากับผมนะครับว่า หลายๆท่านเลยมีพฤติกรรมที่ชอบนะทานอาหารแสลงด้วยนะครับ นะฮะนอกจากตัวอาหารแสลงเป็นตัวการสำคัญที่เร่งการอักเสบในร่างกายของเราแล้วนะครับ เมื่อร่างกายของเรานะเกิดแพ้ภูมิตัวเองหรือ เนื้อหรือภูมิในร่างกายทำลายเนื้อเยื่อได้ว่าตัวเองนะครับมีภาวะร่างกายเสียสมดุลนะครับ ในทางการแพทย์นะครับเราก็จะพบว่านะฮะ ตัวเชื้อ คนที่มีภาวะแพ้ภูมิตัวเองก็คือรูมาตอยด์ SLE นะครับมี ภาวะแพ้ภูมิตัวเองนะครับตัวเชื้อแบคทีเรียและก็ไวรัสนะเป็นเชื้อโรคนะเมื่อไหร่ที่เข้าไปในร่างกายของเรานะครับก็จะสร้างสารพิษขึ้นมาในร่างกายของเราสารพิษเหล่านั้นนะครับมันจะไปกระตุ้นภูมิของเราภูมิของเรายิ่งเพี้ยนอยู่แล้วเมื่อใดที่ได้รับ ตัวเชื้อแบคทีเรียไวรัสเข้ามานะครับ มันก็จะทำให้ภูมิของเราเพี้ยนมากขึ้นมากขึ้นทำลายการอักเสบภายในของเราก็จะเริ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับยิ่ง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับมีการระบาดของไวรัสทั่วโลกเลยนะครับหลายท่านก็จะได้รับไวรัสทางการแพทย์นะฮะ2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้งนะฮะหรือบางท่านก็ได้รับไวรัสแล้วก็ติดเชื้อไวรัสโดยตรงหรือบางที หลายๆอย่างนะครับติด ไวรัสนะฮะ นะครับไวรัสตัวนี้นะครับพอเข้าไปในร่างกายของเราเขาก็สร้างสารพิษขึ้นมานะครับแล้วก็มันไปกระตุ้นให้ร่างกายของเราทำงานผิดเพี้ยนมากขึ้นมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวส่งเสริมนะฮะ อ๋อลืมบอกไปนะครับว่าอาหารแสลงเองนะครับนอกจาก เราทานเข้าไปเองแล้วนะสำหรับคุณผู้หญิงนะครับที่มีสามีหรือมีแฟนนะครับการมีเพศสัมพันธ์กันนะเป็นการหลับนอนด้วยกันมันเป็นเรื่องปกติของคนที่มีครอบครัวแต่เมื่อไหร่นะครับที่ เวลาที่มีเพศสัมพันธ์กันนะฮะตัวสามีของเราแฟนของเราไม่ได้สวมถุงยางอนามัย นะอาหารแสลงอาหารต่างๆที่สามีเราทานเข้าไปทุกอย่างนะครับมันจะผลิตไปเป็นน้ำเชื้อเป็นตัวอสุจิแล้วก็หลั่งเข้าไปในช่องคลอดของผู้หญิงของเรา ผู้หญิงของเรานั้นก็จะดูดซับสารเหล่านั้นนะครับไปเข้าไปในร่างกายเป็นฮอร์โมนผู้ชายเข้าไปใช้นะครับผู้หญิงของเราผู้หญิงที่แต่งงานมีครอบครัวก็จะได้รับอาหารแสลงแบบนั้นนะครับการอักเสบภายในก็จะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ นอกจากเราทานเองเรารับจากสามีนะครับเป็นธรรมดานะฮะแล้วนะครับ แล้วในอีพีนี้นะครับมันไป สำคัญยังไงนะครับคนที่ตั้งใจฟังมาก็จะรู้แล้วนะครับว่าจากที่ภาวะไขมันเลือดของเราสูงติดต่อกันนานเข้านานเข้ามัน นำพาไปสู่อะไรบ้างครับก็คือความดันโลหิตสูงนั่นเองนะครับความดันโลหิตสูงก็เกิดจากอะไรบ้างครับก็เกิดจากที่ไขมันในเลือดของเราค่อนข้างสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นในเลยขีดจำกัดมันแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือว่ามันมีการอักเสบภายในเรื้อรังมากเข้ามากเข้ามันก็เป็นตัวส่งเสริมให้เกิดความดันโลหิตสูงของเรามากขึ้นมากขึ้นไขมันเราค่อยสะสมสะสมขึ้นขึ้นนะครับนะฮะสังเกตว่าเสียงดังในหูก็มีนะครับยาไขมันความดัน โลหิตสูงเราก็ต้องทานอยู่นะไม่ทานประจำไม่ได้นะครับว่า เมื่อไหร่ที่ความดันของเรานั้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วนะครับเราก็จะต้องมียาลดไขมันลดความดันจากคุณหมอมาทานนะครับอันนี้เป็นปกตินะเป็นปกติไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่าอะไรเพราะความดันโลหิตสูงก็ต้องมียามากดมาควบคุมนะครับ แต่ว่า นะฮะจะดีไหมครับว่านะครับพอมาฟังไลฟ์ Mor-A แล้วนะฮะเรารู้สาเหตุที่มาของการเกิดเสียงดังในหูแล้วแล้วก็ สาเหตุการเกิด ความดันโลหิตสูงแล้วนะครับ นะครับเราไม่ยากนะครับการที่เราอยากจะเสียงดังในหูลดลงนะครับเราก็ต้องไปแก้ที่ไหนบ้างครับก็แก้ที่ต้นเหตุของโรคมันนะก็คือไขมันสูงเลือดจางอาหารแสลงเป็นตัวเร่งนะครับนะเราต้องทำอย่างไรนะฮะสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือ จำในสิ่งที่ผมบอกไปนะครับว่า สิ่งที่ทำที่ง่ายที่สุดก็คือจำในสิ่งที่ผมบอกไปง่ายๆก็คือสิ่งที่ทานได้นะสิ่งที่ทานได้คือหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ ถั่วเหลืองหลอดสีขาวหมูนะฮะหลายท่านนะครับบอกว่าคุณหมอน่าจะเน้นเป็นหมูอะไร นะครับหมูก็ควรจะเป็นหมูสันในหมูเนื้อแดงนะครับหมูติดมันน้อยบางคนคุณ Mor-A บอกว่าทานหมูได้ ดิฉันก็ไปล่ำเอาหมู3ชั้นเลยนะครับทานต่อๆกันไขหมู3ชั้นไขมันก็เยอะมันออกไม่ได้ไขมันก็สูงเหมือนกันหมูเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับนะเราก็ทาน ตัวหมูสันในหมูเนื้อแดงเอานะครับนะฮะ <coughs> โปรตีนที่ผมบอกไปนี้นะครับให้ทานในสัดส่วน 60-70% นะ 60-70% ท่านใดที่ทานมังสวิรัติทานเจสิ่งที่ทานได้อย่างเดียวก็คือเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวนะเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวเต้าหู้อย่างอื่นอย่าไปทานนะครับอย่าไปทานเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลายกรรมวิธีนั้นถ้าตกตะกอนด้วยน้ำส้มสายชูหรือแม้กระทั่งว่าตกตะกอนนี่ดีเกลือแต่ใช้ในน้ำนานมันก็ออกไปทางรีบไปทางหมักนะครับง่ายสุดนะครับก็คือเอาเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวเท่านั้นนะครับ หมูก็หมูสันในหมูได้แดง นะครับ ปลาก็ปลาช่อนปลาทับทิมนะเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวข้างในที่เป็นเจมังสวิรัตินะครับเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวก็ทานในสัดส่วนประมาณ 70% นะ 70% ส่วนผักที่ทานได้ก็คือผักกาดขาวผักคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชี นะฮะผักกาดขาวผักคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชีนะครับคะน้าก็คะน้าต้นใหญ่ นะครับกวางตุ้งก็กวางตุ้งต้นใหญ่นะครับอย่าเอาต้นเล็กนะฮะต้นเล็กมันจะมีฤทธิ์เป็นแขนงมันจะปวดมันจะอักเสบนะครับนะ ผักที่ทานได้ก็คือทาน 30-40% นะฮะ ส่วนผลไม้ล่ะคุณหมอผลไม้ก็คือ มีแอปเปิลกับฝรั่งนะแอปเปิลกับฝรั่งทานพอล้างปากพอนะทานพอล้างปากพอ ส่วนเครื่องปรุงล่ะคุณหมอปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะครับ เอาแบบแค่นี้พอนะไม่ต้องไปสรรหาอย่างอื่นจำในสิ่งที่ผมบอกให้ ฟังก็พอนะครับ นะแล้วทานยังไงล่ะคุณหมอนะฮะทานยังไงนะครับสิ่งที่ทานก็คือหลักการง่ายๆ แต่ละคนรูปร่างไม่เหมือนกันสัดส่วนไม่เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่า ให้ทานหิวหลักการคือหิวกินอิ่มหยุดไม่ให้อด หิวกินอิ่มหยุดไม่อดหิวก็กินใหม่หิวกินใหม่ส่วนข้าวเราคุณหมอนะโปรตีน 60-70% ผัก 30-40% แล้วข้าวเราคุณหมอข้าวหมอให้ทาน2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องข้าวก็ขอให้เป็นข้าวอะไรข้าวสวยข้าวขาวเรานี่แหละครับ2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงหลายท่านเลยคนไข้ผมที่หายไวนะคุณหมอไม่ทานให้ทานแค่2ช้อนไม่กินเลยไม่กินข้าวแต่กินกลับให้มันอิ่มหิวกินอิ่มหยุดเราก็กินกลับให้มันอิ่มเราไม่ได้หมอไม่ได้ให้อดนะฮะฟังดีๆนะครับหมอไม่ให้อดแต่เน้นกินกับข้าว เป็นหลักนะครับแต่สิ่งที่ หลายท่านนะครับคนป่วยที่เป็นอยู่เสียงดังในหูหรือความดันโลหิตสูงนะครับร่วมกันนะมักจะกินแป้งเยอะ คาร์โบไฮเดรต 70% กับข้าวที่เป็นโปรตีนอีกนิดหน่อยผักนิดหน่อยนะครับแล้วก็บางทีก็ไปเน้นพวกผลไม้อย่างเช่นพวก สับปะรดมะละกอเผือกมันข้าวโพด พวก บางทีแม้กระทั่งทุเรียนนะครับแม้กระทั่งตัวพวกเงาะทุเรียนลำไยขนุนนะกล้วยน้ำว้าเป็นต้นอย่างเงี้ยครับอันนั้นคือไม่ใช่ของไม่ดีนะครับนะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราป่วยแล้วเราก็ควรจะหยุดมันเพราะว่า ผลไม้ที่ผมบอกไปนะครับของดีมีประโยชน์นะครับนะฮะเอาไว้เราหายก่อนแล้วค่อยไปทานนะครับตอนเนี้ยนะครับเราต้อง ตีกรอบเรื่องอาหารการกินก่อนให้ได้ก่อนนะครับอันไหนที่ผมไม่แนะนำให้กินก็อย่าไม่กินไม่ต้องคิดมากนะไม่ต้องคิดมากนะครับกินเฉพาะที่ผมให้ทานก็พอที่ให้กินก็พอมันง่ายดีนะครับนะฮะ ทำไมล่ะคุณหมอนะทำไมคุณหมอให้กินแค่นี้แหละคุณหมอมีเหตุผลอะไรนะครับนะเพราะว่าอะไรนะครับในชีวิตประจำวันของเราที่ผ่านมานะส่วนใหญ่เราจะกินแป้งน้ำตาลกันเยอะแป้งอาจจะในรูปของข้าวในขนมในผลไม้ในหัวเผือกหัวมันข้าวโพดแม้กระทั่งพวกอะไร พวกที่เป็นพวกถั่วต่างๆก็เหมือนกันนะครับถั่วที่ทานได้ก็คือถั่วเหลืองถั่วเขียวเท่านั้นถั่วเหลืองกับถั่วเขียวเท่านั้นนะครับก็ไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันกินนะฮะนะครับ นะฮะไม่ใช่ว่ากินแบบสุดๆอย่างนั้นเลยนะฮะไม่เอานะครับนะทางเป็นถั่วเหลืองก็อาจจะเป็นถั่วเหลืองต้มใส่ซูคราโลสอย่างเงี้ยนะครับนะฮะถั่วเหลืองก็ อาจจะเป็น ในรูปของเต้าหู้ก็ได้นะครับการที่ผมให้ คนไข้ลดแป้งน้ำตาลลงนะลดแป้งน้ำตาลลงนะครับมันส่งผลอย่างไรนะครับนะฮะการที่ลดแป้งน้ำตาลลงนะครับ นะฮะ เราต้องไปรู้นะครับว่าลำดับการเผาผลาญพลังงานในร่างกายของเรา มันเป็นอย่างไรนะครับพลังงานรูปแรกที่ร่างกายเราเอามาใช้เป็นพลังงานคือ คาร์โบไฮเดรตรูปที่2คือโปรตีนรูปที่3คือไขมันในร่างกายของเรานะครับนะฮะ คาร์โบไฮเดรตนะครับ นะอย่างพวกข้าวพวกขนมพวกผลไม้ที่มีแป้งน้ำตาลเยอะนะครับพอเราทานเข้าไปปุ๊บร่างกายของเราก็จะเอามาเผาผลาญนะเผาผลาญก็ได้พลังงานแล้วเราก็พลังงานที่เหลือเราใช้หมดก็สะสมไปเป็น รูปของไขมันนะครับมันเป็นแบบนี้นะฮะแต่นะครับที่ผมให้คนไข้เน้นทานกับข้าวทานโปรตีนกับผักเป็นหลักเลยนะครับเมื่อไหร่ที่เราทานแป้งน้ำตาลน้อยๆคาร์โบไฮเดรตน้อยๆนะครับนะฮะร่างกายของเรานะครับมีความชาญฉลาดนะครับร่างกายของเราเองก็จะมองหาพลังงานรูปที่2นะครับพลังงานรูป2ที่เป็นโปรตีนในร่างกายของเรานะพลังงานรูป2ก็คือโปรตีนนะครับที่อยู่ในร่างกายของเรานะครับก็คือพวกกล้ามเนื้อระบบเลือดนะภูมิคุ้มกันฮอร์โมนต่างๆนะครับ ร่างกายของเราจะสงวนโปรตีนที่เป็นพลังงานรูปที่2เอาไว้ก่อนนะครับร่างกายของเราก็จะเอาพลังงานรูปที่3ที่เป็นไขมันที่เป็นส่วนเกินอยู่ตามไหนบ้างอยู่ตาม หลอดเลือดของเราตามกล้ามเนื้ออยู่ตามตับนะอยู่ทุกส่วนของร่างกายของเลยอยู่ในระบบหลอดเลือดทั้งหมดนะครับร่างกายของเราจะค่อยๆดึงออกมาใช้เป็นพลังงานนะฮะ เราลดแป้งน้ำตาลเราลดคาร์โบไฮเดรต นะเพื่อให้ร่างกายเอาพลังงานสำรองก็คือไขมันที่อยู่ตามในร่างกายของเรานะครับทุกส่วนเลยนะครับแม้กระทั่งหลอดเลือด ในสมองของเราหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงโครงสร้างหูของเรานะครับเอาออกมาใช้เป็นพลังงานนะครับแล้วสิ่งที่ผมเป็นเคล็ดลับที่สำคัญเกี่ยวกับโรคเสียงดังในหูก็คือคนไข้ทุกท่านถ้าท่านไม่ออกกำลังกายถ้าท่านไม่ลดแป้งน้ำตาลกินกับข้าวที่ผมบอกไปแล้วไม่ออกกำลังกาย ท่านโอกาสที่ท่านจะหายขาดจากเสียงดังในหูนั้นแทบไม่มี คุณต้องออกกำลังกายนะสภาพร่างกายของท่านแต่ละท่านไม่เหมือนกันก็ค่อยค่อยเพิ่ม step ไปเขาเพิ่มลำดับไปให้หัวใจเต้นเร็ว 20-30 นาทีตามวิชาการแพทย์ร่างกายของเราถึงจะดึงเอาไขมันมาใช้เป็นพลังงานดึงออกมานะครับ หัวใจสำคัญเลยนะครับของเสียงดังหูทุกท่านจะต้องออกกำลังกาย นะค่อยๆทำไปถ้าท่านไม่ออกกำลังกายโอกาสที่ท่านจะหายจากเสียงดังหูนั้นแทบจะไม่มี นะผมเองคนไข้ที่มาอยู่กับผมผมค่อนข้างจะ บังคับเลยนะค่อนข้างจะกึ่งบังคับเลยคุณต้องทำทำไหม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 นะครับเราทานแป้งน้ำตาลน้อยลงนะเราเน้นทานกับข้าวไปดักยิ้มกินยุนไม่อดนะครับส่วนอาหารแสลงนะครับใครอยากจะรู้นะครับว่าอาหารแสลง มีอะไรบ้างนะครับเข้าไปดูในไลฟ์ EP ที่147ฮะ1ขอโทษ173 174นะครับ173 174นะฮะผมได้พูดไว้หมดแล้วนะครับจะไม่ลงรายละเอียดให้นะครับนะฮะ นะครับเราทานอาหารที่เป็นโปรตีนกับผักที่ไม่แสลงที่ผมบอกให้ไปนะครับเราแป้งน้ำตาลเข้าทานให้น้อยมากเลยนะครับหรือไม่ต้องทานก็ได้บางท่านก็ไม่ทานก็ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเราก็กินนะคะหลายท่านบอกว่ามันจะขาดแป้งน้ำตาลไหมไม่ต้องกลัวนะครับน้ำมะนาวช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะนะครับมีแป้งอยู่5กรัมในเนื้อหมูในเนื้อปลาในผักในเครื่องปรุงนั้นมีคาร์โบไฮเดรตแทรกอยู่แน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวขาดนะครับไม่ต้องกลัวขาดมีแต่ล้นนะครับมีแต่ล้นนะฮะแล้วก็ออกกำลังกายนะฮะ การที่เราทำแบบนี้เราปรับเปลี่ยนการอยู่กันกินแบบนี้เรางดอาหารแสลงแล้วออกกำลังกายนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออะไรบ้างครับก็คือว่าความเข้มเลือดของเรานะครับความเข้มเลือดของเราจะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆเข้มขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้นนะครับการที่เราทานโปรตีนกับผักที่ผมพูดไปนั้นนะครับมันเป็นสารตั้งต้นในการผลิตเม็ดเลือดหลายท่านเลือดจางนะคุณหมอให้ยาบำรุงเลือดมาแต่ทำไมเลือดฉันไม่หายจางสักทีหนึ่งก็เพราะว่าอะไรเราไม่รู้ความลับของมันกลไกการสร้าง เม็ดเลือดในร่างกายของเราสร้างสายโปรตีนในร่างกายของเรามันต้องมีกรดอะมิโนกรดอะมิโนมาจากไหนโปรตีนนั้นที่ผมบอกไปคือทานในสัดส่วน 60-70% นะครับส่วนผักล่ะผักก็ให้วิตามินหรือ cofactor 2ตัวนี้รวมกันในร่างกายของเราโดยที่มีเอนไซม์ในร่างกายของเราทำงานสร้างสายโปรตีนขึ้นมา ใครทำนะครับจะสังเกตว่าความเข้มเลือดที่ฝ่ามือฝ่าเท้าของเราหน้าตาผิวพรรณเราก็จะเริ่มค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นความเข้มเลือดของเราก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะฮะส่วนเราลดแป้งน้ำตาลลงการลดแป้งน้ำตาลลงเสร็จปุ๊บร่างกายก็ดึงเอาพลังงานสำรองออกมาใช้เป็นพลังงานนะครับไขมันเลือดของเราจะค่อยลดลงลดลงเมื่อไหร่ที่ไขมันในเลือดของเราลดลงความดันโลหิตสูงของเราจะค่อยๆลดลงตามค่อยๆลดลงลดลงตามนะครับเราเคยทานยาความดันอยู่นะครับเมื่อไหร่ที่ความดันเราลดลงเราก็ค่อยๆลดปริมาณยาไขมันลงนะจะตายไม่ตายอยู่ที่ไหนอยู่ที่ปากของเราเนี่ยแหละครับว่าเราเข้าใจไหมเราตามใจปากไหมหรือว่าเราจะ กลับมาดูแลตัวเองนะมันอาจจะขัดใจตัวเองแหละแต่ว่าเราเองนะครับนะเรารักตัวเองเราเปลี่ยนกันเถอะเปลี่ยนวิธีการอยู่กันกินใหม่เหมือนเถอะนะแล้วก็เราก็ขยับตัวออกกำลังกายนะขยับออกกำลังกายค่อยๆเพิ่ม step ไปเพิ่ม step ไปนะครับอาหารแสลงก็หยุดละนะกินเฉพาะที่ Mor-A บอกนะครับออกกำลังกายนะครับทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเองเสียงดังในหูของเราจะค่อยๆ stop ลงนะอาจจะช้านะมันไม่มี ยาแผนโบราณช่วยแต่แน่นอนนะครับว่ามาฟังไลฟ์ Mor-A นะครับในระยะยาวๆถึงไม่รักษากับผมมันก็ดีขึ้นแน่นอนนะ เสียงในหูจะค่อยๆวันหนึ่งมันจะค่อยๆเบาลงจะเร็วจะช้าหมอไม่ทราบนะอยู่ที่ค่าเลือดเริ่มต้นอยู่ที่วินัยการปฏิบัติตัวของเรานะครับมันดีขึ้นแน่นอนถ้าเราได้ลงมือทำ มันดีขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ อาหารแสลงนะตัดใจเถอะนะครับสิ่งที่หมอพูดใน EP 147ขอโทษ174 173นะเข้าไปฟังนะครับเข้าไปฟังนะครับหรือไม่ต้องคิดอะไรมากนะจำเฉพาะที่ Mor-A พูดให้ฟังว่ากินอะไรได้บ้างเพียงพอแล้วกินอะไรได้บ้างจำแค่นั้นพอออกกำลังกายก็แค่ดูแลตัวเองไปนะครับถ้าไหนที่เป็นคุณผู้หญิงนะครับก็ให้คุยกับคุณสามีนะครับว่า ฉันป่วยอยู่นะครับยังไงเวลาจะ หลับนอนด้วยกันสวมถุงยางอนามัยให้หน่อยได้ไหมนะครับหมอก็ไม่ได้ห้ามในเรื่องของ กิจกรรมครอบครัวหมอไม่ได้ห้ามนะครับนะฮะมันก็เลยถ้าเราตั้งใจทำนะฮะเสียงดังในหูจากโรคที่บอกว่าโรคนี้ไม่มีทางรักษาให้หายขาดได้ไม่จริงนะไม่จริงนะครับผมรักษามาเยอะแล้วแล้วการที่ใช้แนวทางแบบนี้นะครับมันสามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับอยู่ที่ว่าเราจะใช้เวลามากน้อยวินัยแต่ละคนไม่เหมือนกันค่าเลือดเริ่มต้นไม่เหมือนกันนะครับนะก็อยากจะฝากไว้นะฮะแล้วก็ คนไหนที่เป็นอยู่ผมรู้ว่ามันทรมานอย่าท้อแท้สิ้นหวังอย่าท้อแท้สิ้นหวังนะครับทุกอย่างมันมีต้นเหตุไม่มีที่มามันสามารถรักษาให้หายได้นะถ้าเรายอมกลับมาดูแลตัวเองจริงๆนะครับนะก็ขอฝากไว้นะครับแล้วก็ท่านใดนะครับที่ สนใจจากรักษานะครับผมเองผมมียา แพทย์แผนไทยนะยาแผนโบราณนะครับยาสำหรับแผนโบราณนะครับชุดแรกที่ใช้ก็คือยาปรับสมดุลนะครับพี่จะไปหยุดการอักเสบภายในเรื้อรังนะครับหลายท่านนะครับที่ทานยาปรับสมดุลแล้วก็ บางคนนะฮะจะบอกว่าหมอบังคับอ่ะหมอบังคับให้คนไข้ส่งการบ้านให้หมอดูทุกวันเลยส่งมานะครับหมอก็ดูให้คุณผมเองและคุณหมอนี่ก็ช่วยตรวจให้ช่วยกำกับให้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะทั้งอาจจะมีดุบ้างอาจจะมีดุบ้างทั้งให้กำลังใจนะครับเพื่อให้คนไข้หายไวๆนะครับนะอยากจะให้หายไวหลายท่านเลยนะครับแค่20วันเสียงในหูก็เบาลงแล้วบางคนก็40วันบางคนเดือน2เดือนนะครับที่รักษาอย่างจริงจังมายังไม่เคยมีใครถึงว่า1ปีแล้วค่อยดีขึ้นไม่มีนะฮะมันจะดีขึ้นตั้งแต่ประมาณแค่20วันนะบางคนก็7บางท่านก็7วันนะครับ20วันนะ40วันเดือน2เดือนนะครับมันเห็นผลแล้วนะครับมันอยู่ที่ว่าวินัยเราขนาดไหนความพร้อมในการทานยาในทานโปรตีนเสริมอะไรเงี้ยนะฮะนะครับทุกอย่างมันเป็นค่าใช้จ่ายหมดนะฮะแต่ว่า ถ้าเราตั้งใจดูแลตัวเองนะครับมันมีทางรักษาให้หายขาดได้เสียงดังในหูนะครับอย่าไปคิดว่าไม่มีหมอคนไหนบอกรักษาหายนอกจาก Mor-A นี่แหละใช่นะ Mor-A รักษาหายได้แต่มันต้องร่วมมือนะผมจะถามนะครับว่าคุณไข้ร่วมมือกับหมออย่างจริงจังไหมคุณมีวินัยไหมถ้าคุณมีวินัยมันก็หายได้นะครับก็ฝากไว้นะก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ที่อยู่ใน ประเทศไทยของเรานะครับอยู่ทางอเมริกานะทางยุโรปนะครับทางออสเตรเลียญี่ปุ่นเกาหลีใต้รวมถึงประเทศอาเซียนของเราพี่น้องชาว ฝั่งโขงนะสปป.ลาวนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านใดที่สนใจอยากรักษาก็ติดต่อหมอเข้ามาได้ระยะทางไม่ใช่อุปสรรคในการรักษานะครับแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับผมเองก็ฝากช่วยติดตาม นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเองแล้วก็ทีมงานนะครับที่จะเอาความรู้ในทุกๆโรคมาฝากทุกๆท่านนะครับนะฮะสำหรับไลฟ์นี้ก็ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ